พอมันอัน
ก็หนูอ้วนนะให้ทำไง
ไม่ใช่มันเป็นอันนั่นเฉยๆมันแคบ ตรงนั้นมันแคบมันชิด
เคยก็เคย เก็บดอกไม้
เสียงหัวไม่เพี้ยนอีก นัวอีหลีเด้ เป็นเสียงหัวที่นัวมาก แต่ดูย่อมไม่ดี มีรอยยิ้มความสุขขอบคุณมากนะครับ ก็อยากนั่งพ่อโจ ได้เลยครับได้เลย นั่งได้แต่ค่าน้ำมันเต็มถังนะ
วันนี้คอยคือจะนอน อย่าว่าน้องพี่ก็เคยเป็น หนูมียิ้ม ยิ้มจังไดยิ้มซ้ำ บอกแต่หนูเห็นไปทั่วทีบทั่วแดน
ยังเกาะ
ยิ้มแบบใดอีก หนูก็แต่งหน้าเหมือนทุกวันเลยค่ะแต่ว่าไฟมันหลายมันจะเบิ่งงาม
โอ้ จ้า
ไม่เขาบอกว่าหนูแต่งหน้า
ทำไมวันนั้นบอกแต่งหน้าไม่ค่อยสวยแล้วทุกวัน
จาก หรือมือนี้เป็นแต่งหน้างาม
หางาม อยู่กับคนรอ มีแรงใจในการแต่ง
มาอีกเดี๋ยว
<laughs> อย่าเฝ้า
คนบ่ฮู้ คือคนบ่กินเนาะ
ให้มันเข่าข่างกันดี เฮ้ย เจ็บครับ หนูมีปล่อยผมสวยมากพะนะ
โอ้ยอย่ามางามหัวฟูข้างอย่าง
แล้วเบิ่งผมเพิ่น เขาเรียกว่าผม เรียกผมอะไร
ผมไปเลย
ไม่ได้แต่งมันไม่ได้แต่ง
มันอันนี้เฉยๆผมมันไม่มีน้ำหนัก
มันพูดเฉย มันเขาต้องไปทำอะไรมันต้องไปทำทรีทเมนต์แล้วก็ไป
อบไอน้ำหรือไม่งั้นก็ไปยืดอันนี้ก็ได้ยืดแบบ ยืดบำรุงผมนะไม่ได้ยืด
ต้องไปทำปิดวงมันก่อน
ยืด
วันนี้แต่งสวยกว่าทุกวันว่าซั่นเพิ่นว่า งามเป็นพิเศษอีหลีแหล้วว่าซั่นน้องเนยว่า
มีราศีคุณนายจับโอ้ยอย่ามาคุณนายค่ะเงินในกระเป๋าบ่มีพ่อบาท
เออ ว่าไป
นี่เดี๋ยวเงินในบัญชีเบิร์
หาเปิดให้คนเบิ่ง
ไม่
เงินในกระเป๋าบ่มีพอบาทแต่ว่านอกกระเป๋าน่ะมีเป็นล้าน
คือสิบ่เงินหอดบาท เอาบ่ได้อยู่กับ เลยดิ อยู่กับอยู่นี่ปะ
ทีพีเธอไม่ไปกับพี่เหรอ ไปกับพี่เหรอ
ดูสิ
ไปรถ
บอไปน้ำกันบอ
ไปรถบัส โอ้ไปกับพี่สบายนะ พี่ค่ะทำเลย โอ้ มันดีมันมีคนไปเยอะ ก็จะได้ไม่
ตั้งแต่พระเอกวีมีแฟนพูดเก่งขึ้นมาก
อย่าว่า
หนูก็เห็นแล้วเบาดูยังสิแต่ไหนวะอะไรสุดร้องเพลงในของหนูก็เห็นแล้วเบาดู
การไล่สดแม่หนูว่าน่ะมันก็ต้อง entertain
เอาก็นี่ก็ไลฟ์สดด้วยนะสิ
มีจ้า
เอามายืมหน่อยด้วย
โอ้ยหอดยืม
โอ้ย
<laughs> เออเอาคำเดียวเอาอีกแล้ว
ทุกวันนี้ไม่กินฟรีแล้วเหรอ
อะไรนะ
แต่ก่อนฉันก็กินฟรี กระด้างแล้ว
หนู ภาระหนี้พี่
จะเงาแล้วมัน
โอ้ย
ฉันให้เธอเลือกระหว่างหาร3กับหาร4
หมูกรอบ หารห้าจ้ะ
เราก็เอาของเราไปหารด้วยสิ
ถ้าหารให้เป็นบอล
วันนี้ฉันก็ไปตำมั่วเหมือนกันก็ต้องมาหารกันด้วย
เพราะว่า พวกเธอไม่มากับฉันเอง
หารหกไม่ได้เหรอ
โอ้กับไปอีก
อันนี้
โอ๊ยขอโทษหารโทษกับยาดี ขอแม่ยังไงโอ๊ย
หาแนวรวบเนาะ
มันละโคตรโคตรแล้ว มันละโมเมนต์ธรรมดาได้เนี่ย พอเฮงแล้วต้องได้นักน้ำเข่าเนี่ย
พอแห้งแล้วแต่งหน้ากระซองหน้าซองหลังอยู่
เพิ่มพันจะโตก็ได้ดอก
ไอ้เก้าอี้กับพวกตรงตัวเห็นดีเลย
ของว่าอะไรว่า
เอาไฟดับ
มันเป็นอย่างนั้น เขาน้อยหนึ่งเขาบอกขี่รถน้ำด่างมาแล้วไปที่ห้องโล่งของนอก
คุณนายไทยนครพนม
โอ้ยต้องคุยนะบอล
แล้วเจ็บบอลโดน
ลกมากปีนี้ใจกร่อยที่ตลอดกาล
โอ้ย ละ ละ สาว จะของเราเองนะแม่ อีอาคนกันไปซักผ้า เออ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  หล่อมาก ทีนี้มีคนชมหล่อมาก
โอ้ยยองจะตก ไม่มีใครชมเลยค่ะ
เขาอ่านผิดสิสายตาบ่ดีไหม
ไม่มีใครชมเลยค่ะ
เพิ่นก็สิว่าเพิ่นเป็นนั่น พยาบาลฝึกหัดเนาะ
โอ้ยพ่อแมน สกีนอนตอนท้องผอมมีแต่คนถามว่าเรียนนาฏศิลป์หรือเปล่าเอา
เออ
นาคือเด็กเรียน นาคือเด็กนาฏศิลป์
เออ
ได้อะไรนะ ของพี่ไหม อ้าวทำไมไม่ซื้อมาสองไม้
เขามาเปิดงานละจะ
แบ่งพี่แดงไม้นึง กินด้วยกันได้ไหม
ก็ไปแค่แต่งตัวก็มันแต่ง อืม
นายมีแต่คนหยอกว่างาม ไอวี่
ใช่
นั่นไง
พ่อก็ดอกแม่
คอลงรักด้วย
เสียงหลอก
มื้อนี้พ่อใหญ่นี่แข่งลูกบ้าน
ไปรับรถเนาะ
อ้ายอ้ายแฟนสวยแท้
เนี่ย รถนั่งภาษาตะกี้ไหม
รออีหลีล่ะลูกนี่เห็นบ่
แม่นบอแม่ชื่อเสียงปากได้
บอกแล้ว
มันว่าชื่อไหนได้แม่ชื่อเสียงปาก
อันเนี้ยเสียอ่านว่าโรงพยาบาลเสริมสร้างสุขภาพ
ไม่ใช่ มันอ่านว่าอะไร
นอนนี่จ้ะ
ตัวบ่ขอจาน
โอ้ยนายหมอลำออกงานใหม่เด้ นายหมอลำออกงานใหม่เด้
ร้านคนไม่ครบจาก1,000 2,000
เราออกงานใหม่
เออ
ไอ้ตู้เดือนที่ขึ้นรถแล้วก็ไปเปิดเบาะหลังแล้วก็ปีนไปเลยทำ
เธอก็ปล่อยให้นางเป็นคนขับสิเธอก็เป็นคนนาง
แล้วฉันซื้อกุญแจมาใช่ไหมฉันก็จะวางไว้ตรงนี้ตลอดแล้วก็บอกคือว่าฉัน
แล้วจะทำเป็นรถบ้านแล้ว
ทำไมล่ะจะไปด้วยกัน
มันจะไป DIY
ไม่อยาก
พักพักพัก
น้องอยากจะสวยคือแอนแล้วเนาะ
เธอจะไม่ได้อุ้มหลาน
บาบาดิค่ะต้องยองกัน
แย่แล้ว ดูอันนี้น่าจะใส่ดีมั้ง
เขาว่าแบบนี้มันเป็นการที่ประมาทเลย
แต่ไม่รู้เขาใช้น้ำ
แม่อันนี้ลอง
จะไม่เปื้อนใส่หรอก
ก็ใส่หน้าก่อนแล้วค่อยอันนี้
บอลลำดับที่สอง
นุ่มเหมือนคนแก่
ไม่เหมือนคนที่ ผมไม่รอเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่รอเลย จะเป็นอย่าง ผมไม่รอจะไม่เกิดอีกอย่าง ไม่มีอารมณ์สุนทรีเหรอทำไมถึงไม่
ไม่ได้นอนแล้วเนาะแต่ลุง
ถ้าประเด็น
นางฟ้าชวนขวัญ จะวานของ
นางฟ้าแบบนี้สุดเล็กหน่อย
เลยใส่อยู่เด้อได้หน่อยแอลแมวสันกับตุ๊กตาบาร์บี้
งานวันเด็ก
โอ้ยบอสมันเป็นแต่จมดีเนาะ
ต้องมาว่าเดี๋ยวเบิกเงินอย่างเดียว
วันนี้ตาหนูสวย วันนี้มีขนตาเท่ากันค่ะที่วันนี้ขนตาไม่เท่ากัน
มันไม่มีกลิ่นหรอก อยู่นี่จ้ายังอยู่นี่จ้า
บอกไอ้เรื่องเนี่ย
แต่กี่เลยว่าท่านก็เคยถือ มาฝากเขาดอกอยู่ในห้องก็เคยถือมาฝาก
เออเออเออ
เราไม่ต้องเป็นชุด
ปวดโค
อันนี้หน่อยดิ อันนี้แค่นี้คือเดียว
อะไรแห้งหน่อยใจครับ
ก็รอกันเถอะ
มาดามนอนแล้ว คนนั้น แม่เคยซื้ออันนี้ตอนนั้นฝากเจ้าดอกแม่30,000ถ้าไม่กิน
เอาคุณเห็นไหมฟันมาเปิด
ยังมาเบาแต่ของข้าจะไป ถ้าแต่จะไปโกงเราให้เขาเป็น
สีแสงคืออะไร คือเป็นเหลือง
พอพี่น้องมาบอ
ถ้าจะไปเห็นหลังของ
จะไปยังจะไปเหยียบบ่
เหยียบหนังนะคะ
พรุ่งนี้อยากดูบอลเล่ดิก็อยาก พรุ่งนี้ก็อยากดูบอลเล่ก็อยากดู
อยากดูพรุ่งนี้ก็อยากดูอยากดู คนอีหยังมาดักกันมัน เอาเติมแค่เขา คือไอ้งกหัวบักถือหน้าผากเรา คือสุดพยาบาลนี่ มีสามสีเด้อสีม่วงสีเลือด
เฮ้ย
แล้วก็สีฟ้า
คือโรงพยาบาลเอกชนเลย
สีฟ้าสีม่วงคือค่ะ
เออสีฟ้าแพงคือ วันนี้เปิดได้เจอ อยู่บ้านโต อยู่บ้านโต
วันนี้คนดูเยอะจริงๆไม่ลดเลยอ่ะ พยาบาลสาวอาชีพในฝันของหนูน่ะหนูไม่อยากเป็นพยาบาลเพราะหนูกลัว
กลัวเข็มกลัวเลือด
ไม่ได้กลัวเข็มไม่กลัวโรงพยาบาล
กลัวโรงพยาบาลกลัวกินยา
แม่กลัวไม่ชอบขนาดไปนอนโรงพยาบาลตอนเป็นไข้เลือดออก ยัง ผะอืดผะอมเลย
มาเจอกันนะฮะจ้าเมื่อนี้พี่น้องทั้งสารคามมาหาบอนอครับ
อาชีพในฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสแต่ว่า ปึกโหด
อุ้ย พยาบาลมันก็เท่ากับหมอนะมันก็ต้องเรียน คล้ายๆกัน
อันนั้นก็หนัก
มันต้องรู้ศัพท์ไงมันต้องรู้ศัพท์ ทางการแพทย์ พยาบาลของคน
แต่พยาบาลทำคลอด
เออ นี่ยังบวก1 1 1 1 1
เหมือนจะไปเข้าเวร
เหมือน
คือพยาธิข้อคนเอ้า ชุดหนูบักค้ามแหม
นี่ไงต้องถามน้องชมพู่เนี่ย ผู้เป็นพยาบาล
คือพยาบาลโรงยาที่ใส่สีแบบนี้ จะใส่แบบนี้มันดูผอม เหมือนหนูผอม
เออ มันเหลือง
คือมันใส่ไปใส่
ของใส่ของล่างใส่ สวัสดีได้นะครับ ขอบคุณพี่น้อยครับ แฟนคลับสารคามรายงานตัว บอกกันหน่อยวิธีนะครับ ตัวถอยที่พยาบาล
อันนี้ กินยาไปก่อนนะคะ ไม่อยากประมา
เออ
4 โมงแบบนี้หมอฟันนะเป็นหมอฟันแหละ
แฟนไม่เคยดูพอดูวันนี้ว่าเอ้าเป็นพี่น้องกันพี่หนาคือกัน อ๋อแฟนไม่เคยดูแต่พอมาดูวันนี้เหมือน เป็นพี่น้องกันตี พยาบาลของพี่ คือพยาบาลจริงลูกสาวแม่ก็พยาบาล คุณแม่สุภาพ กล้องหัวกับใส่สี ดูดีไม่ได้ทุกงาน
มันใส่ชุด เท2,500 คนเลยไหม ขอพิกัดชุดพยาบาลนี้ค่ะ มีพี่เขาส่งมาให้นะคะเป็นของขวัญวันเกิด
แต่งนี้ข้างหน้าเดี๋ยวแต่ง
แล้วบอกอีกอย่าง
ก็ได้เลี้ยว
จะไปแต่งตัวเรา
โอเค3 ทุ่มพอดี
ไปหันไปหันไป
ขอบคุณพี่ลอยนะครับ
เอาไฟไปด้วยเพราะมัน
โอเคพี่น้อง ตอนนี้นะครับ
นี่ เจ้างามไป